รองเท้าจำเป็นขนาดไหนสำหรับการดูแลสุขภาพเท้า
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ารองเท้าเนี่ยจริงๆสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราเดินเท้าเปล่าเนี่ยโหลดทุกอย่างมันจะไปลงกับเท้าถ้าเกิดเท้าเราผิดรูปมันก็จะไปลงน้ำหนัก ในบางส่วนที่มัน ไม่สมดุลเท้าแบนก็จะลงด้านในเยอะด้านส้นเท้าถ้าเป็นอุ้งสูงก็จะลงที่ส้นเท้าฝ่าเท้าแล้วก็ด้านนอกเยอะดังนั้นเนี่ยรองเท้าที่ดีจะช่วยลดการทำให้การกระจายแรงดีขึ้นก็ทำให้อาการปวดลดลง นะครับ รองเท้าที่ดีคืออะไรหมายถึงว่ารองเท้าที่ดีเนี่ยก็ไม่ใช่รองเท้าที่ราคาแพงอะไรมากมายเพียงแต่ว่าอาจจะต้องเป็นรองเท้าที่อาจจะมีส้นเท้าที่มันหนากว่าฝ่าเท้าหน่อยความสูงนะครับมันจะได้ทำให้เอ็นร้อยหวายมันหย่อนนิดนึงจะได้อาการปวดก็อาจจะ
ค่ะ
พอเอ็นไม่ตึงก็ปวดน้อยลงแล้วก็วัสดุก็ควรจะต้องนุ่มสบายเวลาเหยียบอาจจะยุบแต่ว่าพอปล่อยปุ๊บก็คืนตัวนะครับแล้วก็จริงๆถ้ามี
ค่ะ
arch support คืออุ้งเท้ามีเสริมระดับหนึ่งนะครับไม่สูงเกินไปแล้วไม่แข็งกระด้างเนี่ยคือสูง พอดีพอดีเนี่ยก็จะช่วยการกระจายแรงให้การกระจายแรงเนี่ยเป็นเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็รับน้ำหนักที่เท้าทั้งหมดก็จะปวดลดลง